จะเล่นแต่บ้านล้ม
ก็ได้นั่ง
เออเด็กๆครับ
นั่งนี่ เอาเลยเลย
มีมีบางมีมาเติม
ฮะ
เอาเลย
นั่งเลย นั่ง
เนี่ยเนี่ย
เพิ่มเดิน
เนี่ย
กินนะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่หรออันนี้ก็คือที่เป็นไง
ตีนั่ง นี่ เอาไปล้มวงกับเด็กคนนี้
เอาเบียร์ให้หมดแล้ว
ไม่นู่นไปเลยนั่งกินไป ได้ให้มันนั่งมันนั่งกินไป
ลูกเอาสิดาไปนั่ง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 
นั่นเอาให้ตีกินมั้ง ตีไปกินเลยไปเลยไปหนังเลยพวกเรากินกัน
พี่ตีไปนั่งในวงเลย
ไม่ไปหนังด้วยมันเลย
เอาเลยเข้าเลย กินเลย
นี่ระวังรถด้วยนะหวิงระวังรถด้วยนะ เดี๋ยวหวิงลูกระวังรถด้วยนะปน
จุ่มจนเงื้อแตกเงื้อแตก เด็กบ้า
ใต้สมาชิกหรือว่า
เด็กบ้าพลังไปไหนเลยวะแหมมันเอาไปแล้ว อย่าวิ่งออกไปข้างนอกรถนะเดินถนนไม่ได้นะพลังอ๋อได้ไอติม ได้
โอ้โหสมาชิกเป็นร้อยเลยนี่กี่คนหลายคนเหมือนกันนะนี่นะ
ห้าสิบคนด้วย
ไม่ไหวใช่เหรอเดี๋ยวจะเลย
ไปเยอะๆไปเยอะ
อย่า อย่าลืมกู
ยูทูบเบอร์ถ่ายวิดีโอ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เว้ย นกจะเป็นยูทูบเบอร์ ไอ้บอยจะเป็นยูทูบเบอร์
ถ่ายถ่ายไปลงแบบคนไม่ทุกถ่ายแบบเพิ่มหมดเลยไม่เต็มใจ ไม่เต็มใจถ้าเป็นคนอื่นถือว่าทุกทุกแกงความแบบ
เอาดิ
เรียกความหาย นี่คืออะไรนี่ไฟเหรอ
ให้เขามีไฟให้เฉาด้วยนะ ตรงแถวเนี้ยเจ๊น่ะของใครไม่รู้
กินกินกิน
<laughs>
ใครวะ
กูได้ยาวเลยแหละอันนี้แพนเนอร์
เออถามเลยอะแต่มึงไม่ต้องให้เห็นหน้าเผื่อนนะ
ไม่ไม่เห็น ให้เห็นแบบธรรมชาติแล้วก็ชอบดู
มันจะไปแต่บ้านล้มมาแล้ว ติดใจบ้านล้มเลยได้ดิโอ
ใจไปเล่น
้
โอ้
นี่กลัวเด็กแย่กระโดดมันก็ดึงดึงดึง
เออมีแต่เด็กมันเล็กอยู่คนเดียว
เล็กตรงเปียด
มันเก่งมาแล้วเอ้ยมันเก่งมาแล้วมันโดดแล้วมันไม่กลัวเลยแหละโอ้มันเก่ง
โดดมันกระเด้งกระเด้งมันอ้วนหรอเหลา
โอ้
ร้อยแล้ว หมดเป็นร้อยแล้ววันนี้ เปรี้ยวตังค์เปรี้ยว นางชอบเหลา ปิ๊มไม่รู้จะพอเลยอ่าร้อยแล้ว
เดี๋ยวว่าบ่อยนี่ หลังมึงเลย
อืม
นี่ไม่กินแล้วใช่ไหม ของขวัญมันอยู่ไหนล่ะไม่ได้จับแล้ว
นู่นอยู่ตรงนู้นตรงนู้น
เอาให้
เอาให้ได้จากห้องควันมา ระวังรถกันนะลูกนะ
เหนื่อย นี่นี่เอาของเล่นดีว่าเอาเอา
เย็นเย็นเออเย็นเย็น
เอาเอาเอาของขวัญให้น้องปิมดีว่าเอาเอาเอา เอาของเลยเอา เอาให้น้องให้น้องให้น้องนะ นี่นี่น้องซื้อให้น้อง ซื้อให้น้อง โอ้
อืม ปิ้วเลย
เออเออเก็บใส่ถุงเลยมาปิวมันหมดแล้วไง
อืมอืมอืม อืม
น้องอะไรอ่ะ